เริ่มกันที่บทที่หนึ่งเลยนะครับ เกี่ยวกับประเภทของสติ๊กเกอร์ไลน์นะฮะ หากพูดถึงแอปพลิเคชันนะครับ ที่ใช้เป็นตัวแชท ที่นิยมในปัจจุบัน แล้วก็ที่นิยมของคนไทยด้วยนะครับ ก็คงจะหนีไม่พ้นแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า ไลน์ นะครับ โดยเฉพาะกลุ่มผู้ใช้สมาร์ทโฟนในประเทศไทยและประเทศอื่นๆในแถบเอเชียนะครับ เนื่องจาก ไลน์ นั้นมีฟีเจอร์ต่างๆ ทำให้เป็นจุดเด่นน่าสนใจนะครับ นั้นคงหนีไม่พ้นสติ๊กเกอร์ไลน์นะครับ ที่สามารถ ใช้ได้ทั้งแท็บเล็ตมือถือแล้วก็บนคอมพิวเตอร์นะครับ และสติ๊กเกอร์ไลน์ตัวนี้นะครับ ก็ ถือว่าเป็นตัวการ์ตูนที่ช่วยเพิ่มสีสันและความสนุกสนานให้กับการแชท นะฮะ และในปัจจุบันนะครับ สติกเกอร์ไลน์พวกการ์ตูนพวกนี้ สามารถทำได้เองแล้วก็สามารถหารายได้ให้กับผู้ที่อยากจะสร้างได้นะครับ ซึ่งสติกเกอร์ไลน์นะครับที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน ก็คงจะเป็นรูปแบบตัวการ์ตูนต่างๆหรือตัวหนังสือที่มีการสื่ออารมณ์ต่างๆนะครับ ซึ่งประเภทของสติกเกอร์ไลน์เนี่ย ก็จะมีให้ทั้งดาวน์โหลดในรูปแบบฟรีค่าบริการเสียค่าบริการโดยแบ่งแยกออกเป็นสองชนิดนะครับก็คือแบบ Official Sticker และ Creator Sticker นะครับ เรามาดูตัวอย่างกันนะครับอันนี้เป็นสติกเกอร์ แบบ Official หรือสติกเกอร์แบบทางการนะครับก็จะเป็นลักษณะ สติกเกอร์ที่มาจาก ไลน์ เองหรือสติกเกอร์ที่ เป็น Creator มาก่อน แล้วมีจำนวนการซื้อหรือจะมีจำนวนการดาวน์โหลดที่มากและสูงสุด เขาก็จะพัฒนา นะครับข้ามประเภทให้ไปเป็นสติกเกอร์แบบทางการให้นะครับ ซึ่งสติกเกอร์แบบ Creator ก็ยังขายอยู่และข้ามไปขายในส่วนของทางการด้วย ส่วนของทางการเนี่ย ไลน์เขาจะเป็นคนโปรโมทให้นะครับเขาจะเป็นคนโปรโมททำแบนเนอร์อะไรต่างๆลงเว็บไซต์แล้วก็ลง Facebook ที่เป็น ทางการของ ไลน์ นะครับทำให้เกิดการขายดียิ่งขึ้น ส่วนของ Creator Sticker เนี่ย ก็จะเป็นของที่บุคคลที่สนใจสามารถเข้าไปทำได้ทุกคนนะครับ ทุกคนที่มี ไอ ดี ไลน์ แล้วก็ผูกอีเมลกับ ไลน์ ให้เรียบร้อยก็สามารถเข้าไปสร้างสรรค์ สติกเกอร์ที่เป็น Creator ได้ทุกคนครับ เรามาดูประเภทของสติกเกอร์ แล้วก็อีโมจิแล้วก็ธีมกันนะครับมีแบบฟรี Official Creator Emoji และธีมนะครับอันนี้ เป็นประเภทนะครับเราไปดูประเภทของฟรีกันก่อน สติกเกอร์ฟรีนะครับก็จะเป็นประเภทของแบรนด์ธุรกิจต่างๆ ซึ่ง อาจจะเป็นของ เอ ไอ เอส อาจจะเป็นของ ดี แท็ก ของ True ของบริษัทอะไรต่างๆที่มีการลงทุนมากนะครับซึ่งบริษัทจะเป็นการลงทุน นะครับสร้างสติกเกอร์แล้วก็ลงทุน ให้กับบริษัท ไลน์ เป็นตัวโปรโมทให้อีกทีนึงนะครับซึ่ง การที่จะได้สติกเกอร์แบบฟรีมาใช้นะครับผู้สนใจต้องไป เพิ่มเป็นเพื่อน กับ ไลน์ บริษัทนั้นๆก่อนถึงจะได้สติกเกอร์ฟรีมาใช้ นะครับ ซึ่ง สติกเกอร์แบบนี้ จะมีวันหมดอายุนะครับ ก็ประมาณ เก้าสิบ วันนะครับ ที่จะใช้สติกเกอร์ได้ อ่าต่อมานะครับเป็นสติกเกอร์ Official นะครับ ก็จะเป็นพวกของศิลปินดาราต่างๆ ที่เขาทำเป็นสติกเกอร์ไลน์ขึ้นมา หรือของพวกบริษัทต่างๆนะครับ เพื่อหารายได้เข้าบริษัท อันนี้จะไม่ฟรีแล้วนะครับ ก็จะต้องเสียตังค์ในการซื้อนะครับ หรือพวกของครีเอเตอร์ที่ขายดีก็จะถูกข้ามประเภทมาขายยัง Official นะครับ ก็เป็นเงินเข้ากระเป๋าตัวเอง แต่ของพวกครีเอเตอร์ที่ขายดีเนี่ยหรือติดอันดับเนี่ยไลน์เขาจะต้องติดต่อกลับไปนะครับ เพื่อให้ทำสติกเกอร์แบบชุดที่มีเสียงอย่างนี้ครับ เอามาขายในส่วนของ Official ต่อไป นะครับ แล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่ายในการทำพวกศิลปินดาราอะไรต่างๆก็มาติดต่อไลน์ ทำแล้วก็หารายได้เข้า กระเป๋าตัวเองได้นะครับ อันนี้ไลน์ก็จะเป็นการโปรโมทให้ตลอดเลยนะครับ ทั้งไม่ว่าจะเป็นโฆษณา ทั้งเว็บไซต์ ทั้งในเฟซอะไรต่างๆ ในไลน์ด้วยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งการซื้อสติกเกอร์ก็จะไม่มีวันหมดอายุนะครับ ต่อมามาดูเรื่องของสติกเกอร์ครีเอเตอร์อีกประเภทหนึ่งนะครับ ก็คือสติกเกอร์แบบที่เราจะทำกันเองนะครับ ทำโดยใครก็ได้นะครับ สมัครเข้ามาเป็นครีเอเตอร์สติกเกอร์นะครับ แล้วก็ วาดการ์ตูนขาย ไม่ว่าจะวาดจากกระดาษ วาดใน Illustrator วาดจาก iPad วาดจาก iPhone วาดจาก Photoshop หรือแล้วแต่ทุกประเภทสามารถวาดเป็นการ์ตูน แล้วทำเป็นไฟล์ตามที่เขาต้องการมาขายได้เลย อันนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ และสติกเกอร์ตัวนี้ก็ต้องซื้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเราเองที่เป็นคนสร้างก็ต้องซื้อสติกเกอร์ นะครับ และสติกเกอร์ชุดนี้ก็จะไม่มีวันหมดอายุครับ สติกเกอร์ของครีเอเตอร์นะครับ ประกอบไปด้วยอะไรบ้างก็จะมีสติกเกอร์ธรรมดานะครับ สติกเกอร์แอนิเมชัน สติกเกอร์เติมคำ สติกเกอร์ข้อความ big sticker และอีโมจิที่สามารถทำได้ นอกนั้นยังทำไม่ได้นะครับ ส่วนของสติกเกอร์แบบทางการหรือ Official ก็จะ เพิ่มเติมจากนี้ก็คือการมีทำสติกเกอร์แบบมีเสียงก็จะทำได้นะครับ อันนี้นะครับเป็นการ ซื้อสติกเกอร์ในแอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับทางด้านซ้ายมือ ส่วนขวามือเป็นการซื้อสติกเกอร์ ไลน์ ผ่านเว็บไซต์นะครับ store dot line dot me ครับ อันนี้ก็เป็นบทที่หนึ่งนะครับสำหรับการแนะนำสติกเกอร์และประเภทของสติกเกอร์ ไลน์ นะครับ พบกันคลิปหน้าครับตอนหน้านะครับ ขอบคุณมากครับ